บทที่ หก Deep Bar
หลังจากเลิกงาน ตุล ราม พีเจ และไททัน ตัดสินใจไปผ่อนคลายกันที่ร้าน Deep Bar ซึ่งเป็นบาร์คลาสสิกเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงไฟสีส้มสลัวสลัว บรรยากาศในร้านนั้นอบอุ่น สบายตา และเต็มไปด้วยกลิ่นหอมจางๆ ของไม้ลูกโอ๊กและเครื่องดื่ม บรรยากาศในบาร์ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนลมเย็นในค่ำคืนที่เงียบสงบ เมื่อพวกเขาเดินเข้ามา เสียงเพลงแจ๊สที่เปิดเบาๆ คลออยู่ทั่วร้าน ราวกับเชิญชวนให้พวกเขานั่งลง และใช้เวลาผ่อนคลายหลังจากวันทำงานอันเหนื่อยล้า พีเจและไททันนั่งลงบนเก้าอี้ พร้อมกับสำรวจเมนูอย่างตั้งใจ ส่วนรามและตุลนั่งลงที่โต๊ะข้างๆกัน บรรยากาศที่นี่ดีจังนะครับ รามพูดพร้อมยิ้มเล็กๆ ขณะมองไปรอบๆ ตุลยิ้มตอบ ใช่ แสงส้มๆ แบบนี้ทำให้รู้สึกสบายตาดีนะ แถมยังทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นด้วย พีเจนี่ taste ดีจริงๆ พีเจหันไปหาพวกเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ งั้นต้องสั่งอะไรแจ่มๆแล้วแหละ ผมอยากลองค็อกเทลที่นี่ดูว่าจะดีสมชื่อร้านหรือเปล่า ในขณะที่พวกเขาสั่งอาหารและเครื่องดื่ม รามเหลือบสายตาไปทางบาร์และเห็นพนักงานชายที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ดวงตาของรามเบิกขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเป็นเฟย เพื่อนเก่าที่เคยทำงานอยู่ที่ร้านโจคิงมัสซาจ ใบหน้าจีนของเฟยที่เคยมีความเคร่งขรึมในวันที่เหน็ดเหนื่อยจากการนวด ตอนนี้กลับดูผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม ไอ้เฟย รามพึมพำออกมาด้วยความตกใจเล็กน้อย ตุลที่นั่งข้างๆ สังเกตเห็นสีหน้าของรามแล้วถามขึ้น มีอะไรอ๋อราม รามพยักหน้า พี่นั่นเฟยไง ไอ้เฟยอ่ะ เออ เฟยนี่หว่า พี่ก็ว่าหายไปไหน อ๋อมาทำงานที่นี่เอง ตุลพูดด้วยสีหน้าชัดเจนหายสงสัย แล้วจึงพูดต่อ แต่ก็ช่างมันเถอะชีวิตมันน่ะเนาะ รามที่รู้สึกทั้งประหลาดใจและสงสัย เขารีบขอตัวลุกออกจากโต๊ะ และเดินไปหาเฟย ในขณะที่เดินผ่านโต๊ะอื่น ๆ ในร้าน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้ ส่วนพีเจและไททันมองตามไปด้วยสีหน้าที่แปลกใจเล็กน้อย แต่พวกเขาก็เลือกที่จะนั่งรออย่างเงียบๆ เมื่อรามเดินมาถึงเคาน์เตอร์บาร์ เฟยหันมามองเขาด้วยความตกใจเล็กน้อย แต่ไม่นานก็ยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร เอ้า ราม มาได้ไงวะ เฟยพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความยินดีเล็กน้อย รามยิ้มกลับเขา ไงมึง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มึงเป็นไงบ้าง เฟยยิ้มบางๆ ก็ดีว่ะ พยายามปรับตัวอยู่กับงานใหม่ แล้วมึงมากับใครวะ เพิ่งมาร้านนี้เหรอ หรือว่ามาบ่อยแล้ว ไม่ค่อยบ่อยหรอก นี่มาผ่อนคลายกับเด็กๆ ใหม่ๆ และก็พี่ตุลหลังเลิกงาน เลยหันมาเจอมึงพอดี รามก่อนจะเข้าเรื่องที่เขาสงสัย แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาทำงานที่นี่ล่ะ กูจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกัน มึงยังโอเคและสนุกกับงานนวดอยู่เลยนะ เฟยถอนหายใจเล็กน้อย สีหน้าเขาดูเคร่งขรึมลงเล็กน้อยก่อนจะพูด เออ แต่มันก็มีเรื่องหลาย ๆ อย่างที่กูต้องคิดนะ ที่จริงแล้วกูลาออกจากร้านนวดของเจ๊แก เพราะน้องมด แฟนของกูนั่นแหละ รามมองเฟยด้วยสายตาที่สงสัย ฮะ น้องมดที่มึงเจอที่ยิมอะนะ สรุปแล้วคือคบกันหนอ เชี่ย แล้วที่มึงออกจากงานนี้มันเกี่ยวกับน้องมดไงวะ เฟยพยักหน้า ใช่ น้องมดเขาไม่สบายใจกับงานที่พวกเราทำ เขารู้สึกว่าการทำงานนวดบางครั้งมันต้องใช้ร่างกายแลกกับเงิน และบางทีก็อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจหรือไม่ชอบใจ เขาไม่ชอบที่กูต้องไปอยู่ใกล้กับลูกค้ามากขนาดนั้น มันทำให้เขารู้สึกอึดอัด และก็คิดว่ากูเป็นคนที่เอากับใครก็ได้อะ เฟยเล่าต่อด้วยน้ำเสียงที่เงียบลง พวกกูทะเลาะกันหลายครั้งเพราะเรื่องนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบอกให้กูเลือก ถ้ากูยังอยากจะอยู่กับเขา กูต้องออกจากงานนี้และไปหางานที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากกว่าเดิม กูก็เลย รามพยักหน้าเข้าใจ เออ กูเข้าใจนะ ความรักมันก็ต้องมีการเสียสละและปรับตัวเพื่อกันและกันบ้าง เฟยยิ้มเล็กๆ และพยักหน้า ก็ใช่ แต่ชีวิตอะมึง ไอราม งานนั้นมันเงินดีมึงก็รู้ จนหลายครั้งหลังๆมา กูรู้สึกว่ากูเสียดายรายได้ที่เคยได้เยอะจากงานนวด และตอนนี้กูก็เลือกที่จะมาเป็นบาร์เทนเดอร์ที่นี่แทน เพราะอยากให้น้องมดสบายใจ แต่ใจของกูไม่สบายเลยว่ะราม เพราะเงินแม่งน้อย รามมองเฟยด้วยความรู้สึกประทับใจและเห็นใจ เอานะมึง งานใหม่มึงมันก็ดูน่าสนใจดีเว้ย เดี๋ยวเงินมันก็มาเองแหละ ถ้ามีรักดีๆอ่ะครับเพื่อนรัก เฟยถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะพูดต่อ เออ ขอบใจนะมึง แต่ทุกวันเนี้ยกูยังนึกถึงคำพูดของเจฟเฟียสอยู่เลย ที่กูได้โทรไปบอกลาออกก่อนวันที่จะไปทำงานหลังร้านเปิด เจ๊เขาก็เข้าใจในเหตุผลของกูดี และบอกกูว่าถ้าวันหนึ่งกูอยากกลับไปทำงานที่นั่นอีก ก็สามารถกลับไปได้เสมอ ตอนเนี้ยกูแม่งโคตรสองจิตสองใจเลยว่ะ เออเออ มึงก็คิดคิดดูก่อนแล้วกัน ค่อยๆคคิดก็ได้ เพราะกูดูท่าแล้วอะถ้ามึงกลับมาทำงานต่อนะ น้องมดมึงอะจะยังไงกับมึงกันแน่กูก็ไม่อยากพูด มันเป็นเรื่องของครอบครัวว่ะ ฮ่าฮ่าสู้ๆครับเพื่อนเฟย รามพูดด้วยความขี้เล่นติดตลกตักเพื่อน เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นให้กับการทำงานของเขา โดยที่ในจิตใจของเขาก็เริ่มอย่างคิดได้เช่นกัน ว่าครั้งหนึ่ง เรื่องราวเช่นนี้เคยเกิดกับเขาเหมือนกัน ตอนที่เขาได้พบกับความรัก ที่เขาได้รับมันกับคุณวิสุทธ์หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ รามและเฟยยิ้มให้กันอย่างเข้าใจ รามรู้สึกประทับใจในความตั้งใจและการเสียสละของเฟย เพื่อความรัก เขาจึงบอกลาเพื่อน เพื่อกลับไปที่โต๊ะ และนั่งลงข้างตุล ก่อนตุลจะมองรามด้วยสายตาสงสัยเล็กๆ รามคุยอะไรกับเฟยอ่ะ นานจัง รามหันมายิ้ม ก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบที่เฟยมันลาออกจากร้านนวดเพราะน้องมดแฟนของเฟยมันไม่สบายใจที่เขาทำงานนวด ก็เลยมาทำงานที่นี่แทนนะครับพี่ตุล พีเจฟังแล้วพยักหน้า แรงอ่ะพี่ แต่มันก็เป็นการเสียสละเพื่อคนที่รักดีนะ ผมโคตรนับถือพี่เขาเลย นับถืออะไรอะเรา มีแฟนหรอ พูดแบบนี้ ตุลส่งสายตาหลอกถามสถานะของรุ่นน้องแบบเนียนๆ โอ้ยพี่เอาที่ไหนมามีครับ ปัจจุบันยังจะเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพีเจพูดด้วยสีหน้าเคอะเขิน ติดตลก ก่อนไททันจะเสริมขึ้นมาว่า พี่อย่าไปเชื่อพีเจมาเลยครับ เด็กมันเยอะแยะ หล่อหวานขนาดนี้ไม่มีแฟน พูดให้ตายก็ไม่อยากจะเชื่อ ไททันพูดพร้อมกับยกแก้วค็อกเทลขึ้นมาดื่ม อ่ะ และเราอ่ะมีหรือเปล่า แซวเพื่อนได้ก็ต้องตอบมาบ้าง ตุนถามพร้อมหันไปสบตาราม และหันมองร่างใหญ่หนาของไททัน โสดครับพี่ รอเสี่ยมาเลี้ยงอยู่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นเขาบอกทำงานร้านนี่กันนะ และถ้าโชคดีมัดใจลูกค้าได้ จะได้นักธุรกิจกระเป๋าหนักมาเปย์บ่อยๆ ไททันพูดตอบพร้อมมองหน้าราม รู้ได้ไงวะ ใครบอกมึงไททัน พีเจถามในขณะที่รามนั่งมองด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง โอ้ยคุณพีเจครับ ไม่มีใครบอกก็ต้องรู้เองไหมครับเพื่อน ตั้งแต่มาทำงานคุณหมอนวด พีเจไม่ได้สังเกตลูกค้าแต่ละคนเลยหรือไง มีแต่คนรวยๆ มีทิปหนักๆทั้งนั้น ไททันพูดพร้อมทำท่าทางกวนตีนใส่ ฮ่าฮ่าอ่ะอ่ะจะเหลือเหรอครับ คุณหมอนวดไททัน พีเจยิ้มตอบจนตาเป็นสระอิอย่างน่ารักน่าเอ็นดู และพวกพี่เคยได้ลูกค้ากระเป๋าหนักเปย์กันบ้างหรือยังครับ ไททันถามด้วยความสงสัย จนนั้นได้สร้างความอึดอัดให้กับรามเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้มันไม่ควรจะพูดตอนนี้ ตอนที่เขาอยู่กับตุล จนทำให้ทั้งตุลและรามมองหน้ากันด้วยสีหน้ายิ้มเย็นที่ไม่ค่อยอยากจะแสดงอาการ พี่รามเขาก็เคยมีครั้งหนึ่ง ส่วนพี่อ่ะไม่เคยมี เพราะพี่รู้ว่าการหลงรักกับลูกค้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควร เพราะว่าครั้งต่อไปหรือนอกรอบมันจะกลายเป็นนวดฟรีไง ฮ่าฮ่าฮ่าตุลตอบแทนราม จนทำให้รามตกใจในคำตอบที่เกิดขึ้น ในขณะที่ตุลเองก็มีทีท่าที่เริ่มจะสนุกกับสิ่งที่พูด ก่อนพีเจจะรีบเปลี่ยนบทสนทนา เพราะวงดนตรีวงโปรดของเขากำลังจะขึ้นแสดง เฮ้ย พี่พอชวงแอตลาส หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็ได้สนุกกับเสียงเพลง ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มค็อกเทล และอาหารจนรู้สึกถึงความสุขและสนุกอีกครั้ง จนนั้นได้สร้างความสนิทให้พวกเขามากขึ้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับพีเจ ไททัน และตุล ที่การคุยและลักษณะนิสัยมันเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย จนนี่ทำให้ตุลมีน้องสนิทเพิ่มใหม่อีกสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกัน รามเองก็เริ่มรู้สึกถึงความขัดอกขัดใจ กับคำพูดของตุลที่พูดถึงลูกค้า แต่เขาก็เลือกที่จะไม่แสดงออกให้ตุลได้รับรู้ถึงความในใจของเขาแต่อย่างใด